วิธีลงดันลับไปสู้กับราชากบยักษ์สุดโหดเพื่อรับไอเทมใหม่ในเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่าจะเป็นยังไงไปดูกัน เริ่มต้นนะครับให้เราเริ่มหากุญแจกันก่อนเลย จะใช้ทั้งหมด แปด ดอกเพื่อเปิดประตูเข้าไป วิธีหานะครับก็ง่ายมากๆ ให้เรานำเบ็ดตกปลาไปตกในบ่อที่มีสัญลักษณ์ลูกกุญแจแบบนี้ เราก็จะได้กุญแจขึ้นมาหนึ่งอัน หรือหาได้จากการล่ากบสีม่วงกบสีฟ้าก็ได้เหมือนกัน แต่ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน พอเราได้ครบทั้ง แปด ดอกแล้วนะครับให้เราลงน้ำวนลงไปข้างล่างแบบนี้เลย ก็จะลงไปพบกับประตูแบบนี้ ให้เราใส่กุญแจเข้าไปนะครับประตูก็จะเปิดออกพอเข้าไปข้างในนะครับก็จะมีกบกระโดดออกมา ให้เราเคลียร์ให้หมดเลยนะครับมีทั้งกบเขียวกบฟ้ากบม่วงนะครับและก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นราชากบตัวนี้เลยตัวใหญ่มากๆนะครับทุกคนพอเราเอาชนะราชากบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถเปิดกล่องสมบัติตรงกลางนี้ได้ ในกล่องก็จะมีรางวัลเป็นหอกพิษเกราะพิษ ลูกดอกอาบยาพิษ และก็รองเท้าตีนกบนั่นเอง ก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าใครจะได้อะไรไป ทั้งหมดนะครับก็จะมีประมาณนี้ ส่วนใครขี้เกียจฟาร์มเพชรนะครับก็เข้าไปดูไก่เพชรตึงๆได้ที่ Choya Ch กันได้เลย กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ไหนใครเคยได้ไอเทมอะไรจากราชากบกันมาแล้วบ้างนะครับก็คอมเมนต์กันมาหน่อย